นี่ดอก
มันนะ มันเนี่ยพี่น้องค่ะว้ายสองดอก
มันก็ดอกไงดีนะ
ดอกบักใหญ่ อุ้ยอุ้ยสามดอกอาภา
นะ แฟมิลี่บ่เอิ้นคุณหนุ่ยมาแม่
แฟมิลี่ เอิ้นคุณหนุ่ยคุณหนุ่ยก็ออกประสานทางบ้านคุณหนุ่ย นางเฮ็ดงานนำ โอ้ยอาภาเบิ่งเนี่ย
มันก็ดอกงามสิยาย
ขาว่าเป็นแต่อยู่น้ำเฮาล่ะค่ะ โอ้ยแมงวันโอ้ยแมงอันนี้เข้าปาก แมงวันพะนะ ดอกนึง
ยิงนอกตัวนอกเก็บเห็ดแบบ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ ย้ายป่ามาป่าใหม่แล้วจ้ากับอาภาคือเก้าค่ะ นี่ มาค่ะมา เจอกับ กันในป่าอีกแล้วพอแล้วพี่น้องค่ะพอแล้วมาเลยจ้ะมาเบิ้งเลยจ้ะน้องค่ะมันเริ่มขึ้นแล้วมันหนาว มันเลยเริ่มขึ้น นี่ค่ะ ลูมิลี่ค่ะ
เอา
ไปไป
สองดอก
สองดอกดิ
อ้าว ใช่หรอบ่
ถ่ายแล้วจ้า
สา ม
สามดอก
ถามว่าอาผ้าผ้ามากินดอกน้อง
<laughs>
อาผ้างอนเด้
ภาษาขจายพี่น้องเนี่ย
เบิ่งผู้เก็บ เบิ่งหุ่นผู้เก็บ
ปานปานค้นเก็บติ
เออ
เห็ดกับหุ่นนี่เพราะปันกันอีแม่ระวางไหนมาแม่ปานนี้แล้ววะ นี่ค่ะ ตุมุติมิ น้องสาวหล่าเซรามูนว่าเอามาผัดนี่เด้อยายสั่นว่า บ่คันอิ่มอยู่มื้อนั้นแกงให้นาง นางว่าแซ่บเลยบ่คันอิ่มอยู่นี่ค่ะ โอ้ย สบายสบายอีกแล้วมาสองคน โอ้ยกินต่อซะจุดจี้เอ้ย ฮะ นะคะโอ้บางดอกนี่พี่น้องค่ะ
ดอกนั่น ไม่อยู่เลยจังได
เมื่อวานนี้เธอไม่เห็นเธอเดินตรงนี้นะ ไม่จุวึงมาทางหน้าตัว เก็บเห็ดกันส่วนเสียนกันมันไปว่าเป็นอุ้ยพี่น้องค่ะเบิ่งเลยเบิ่งเลยค่ะ มันแม่นตะปุติปิเด้บ่เนี่ย มันแม่นอุลูอีลี่เสร็จละเห็นดอกนึงนี่แต่ว่างั้น นี่ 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 แม่นอุลูอีลี่ ดอก คันย่างเป็นแถวเป็นแนวมันจัง มันจังเก็บดี มันจังบ่สับสน บินเลยเด้อเฮา สบายสบายพี่น้องเอ้ย เนาะข่อยเห็นแต่ดอกใหญ่ๆแล้วข่อยก็หนีโลดข่อยบ่ได้เบิ่ง เออ ข่อยเลี้ยวข่อยบ่ได้เลี้ยวเบิ่งข่อยก็ยังว่ามาเอาโอ้ยบ่แม่นเฮานี่ก็ยังบอกตัวว่ามาเอาเด้อสองดอกน้อยๆเขายังว่าอยู่ โมโกกมีกิ๊กจ้า โอ้ยเห็ดผึ้งเนยค่อยไม่เอา ไม่เอาไม่เอาหลายหลาย ปาดพี่น้องค่ะเบิ่งเด้อ นี่ค่ะ อุตูอีตี โอ้ ว้าย มันอย่างมัน คุณลูกคิรี่อยู่เนี่ย นี่
นั่นสองดอกเอาเนี่ย
งามโอเค
นี่นั่งเสียมาเบิ่งดอก
ว้า
แต่จังว่าว่า
อึบ เดี๋ยว
นี่นั่งเสียมาเบิ่งดอกนี้
เดี๋ยวนางเดี๋ยว เดี๋ยวอีหลาเดี๋ยวอีเดี๋ยว อีกผู้ดีคนงาม มันเป็นอย่างดีย้ายตาสีหัวเสียบแล้วพี่น้องค่ะกองก้นกุดจูดอยู่ ป้าดสมาคือเจ้าของแถวบันเนี่ย สมาคือ
งามค่ะงามแน่โอ้โหเหรอ
คนเก็บแถวบันนี่ป้าดเอาขึ้นมาจากบาทดู ขึ้นมานี่ใส่นั่นหน่อยจี้ <laughs> โอ้ยสะอ่อนพี่น้องค่ะสะอ่อน
ใหญ่กว่าหนา
ขาเห็ดเมื่อวานนี่ก็ส่วนเสียนเสเดนฟ้งกันอยู่ก็ยังมีได้หล่อตาอยู่พี่น้องเอ้ยนี่พี่น้องเนี่ยเบิ่งดูเบิ่งดูเอออันนี้มันหอยโอละนอกระทอห้างแล้วนี่อันหนึ่งนี่ค่ะอ้าโถฟังเสียงนะคะฟังเสียงเด้อจ้ะ
ดอก
มันนะมันเนี่ยพี่น้องค่ะว้ายสองดอก
มันก็ดอกใหญ่ดีนะ
ดอกบักใหญ่อุ้ยอุ้ยสามดอกอาภา
แฟมิลี่บ่เอิ้นคุณหนุ่ยมาแม่
แฟมิลี่ เอิ้นคุณนุ้ยคุณนุ้ยก็ออกประสานทางบ้านคุณนุ้ยนางเฮ็ดงานนำโอ้ยอาภาเบิ่งเนี่ย
มันก็ดอกงามสิยาย
ขาว่าเป็นแต่อยู่น้ำเฮาล่ะค่ะโอ้ยแมงวันโอ้ยแมงอันนี้เข้าปากแมงวันพอนะดอกนึง
ยิงลากตัวนอกเก็บเห็ดแบบนี้
ฮะ
ว้าว
เอออุ้ยอุ้ยปาดเฮ้ออันนี้หญ้าใส่หัวเจ้าของคักหลายคอยนี่เฮ้อหญ้าใส่หัวเจ้าของอีกบึงเลยไอ้ลักเออมันเอาแบบบ่แมงก็บ่เอาโอ้ยบ่แมงก็บ่เอาจะก็เว้าหยังบ่ผิดอันแมงคำเดียวมันก็บ่เอาเด้เอาอันนี้กันโอ้ยโอ้โหพาทางพุ่นอาพาว่าทางนี้มันหยังโอ้ตายไม่โอ้ตายขอโทษค่ะขอโทษจ้ะโอ้ยขาเนี่ยนี่ปัดโถปัดโถบักโมบักแตงใส่นี่ใส่อาภา
นั่นดีนั่นนั่นยางงานนั่นนะโอ้โหอยู่คันว่ามันเห็ดเปียก
ปั ดแม่นอยู่โอ้เพ่เพ่พะนะพวกนี้นี่แหละก็สิคือทอดเห็ดป่านี่ป่าใกล้บ้านป่าเราเองโอ้ยมีลูกสองพาเอ้ย <laughs> มีลูกตะอ้ออยู่นี่ <laughs> ขอถ่ายรูปลูกกันนะ <laughs> นี่ค่ะ Yes sir.
เสร็จละ เห็นแวบแวบ โอ้ตาย บ่เห็นติ บ่บ่บ่เห็นก็ดีกันล่ะ ไม่ใช่จุดจีมันกินหมดน่ะนะ จุดจีจอหมดแล้ว ป๊าด เบิ่งดอกนี่บ้านี่ เบิ่งดอกนี่ค่ะเบิ่งดอกนี่ โอ้ยงามเลยพี่น้องค่ะ โอ้ยมันไง มันก็เป็นแต่สอนแต่เนาะพี่น้องคันดึงออกขายยาวๆบวยจังสิ คุณดอกหนึ่ง สองดอกจ้าไม่ใช่ดอกเดียว พี่น้องค่ะ สะอ่อนไร ฮะ โอ้ยกินต่อซะเจ้าที่ได้ดอกใหญ่ๆให้จุดจี้กินต่อซะ ดันยาขึ้นมาบ่ได้วันนี้ดอกแตก คักหลาย เห็นบ่นี่ตุอุ ซ้ำเข้าห้องอบสาวนานล่ะ นี่ค่ะ นี่พี่น้องค่ะ โอ้ย ฮะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ จุ่มเดียวซะมา โพดมาโพแท้ อู้แต่แต่ ก่องาไหม เสร็จละ เรือมาเห็นมูวูอยู่เนี่ย โอ้ยมูวูนี่เราไปละให้เราอยู่นี่แหละ ย่างกลับมานี่เกินที่อาภาพ่ได้มาพระพ่ได้มาอีหลี อาภาไก่เห็ด ใส่แว่นตามันซีตาเลย บ่เห็นหงเห็ด นี่ อาภาเอ้ยยางไก่เห็ดซีหาดอกหาดอก นางหังมักมิตรรุ่นนี่ อึบโอ้ยมึงเนี่ย โอ้โอ้ขอโทษค่ะ ไปก่อน นี่ค่ะ เห็ดมลูมิลี่ ตุอุติ อีกดอกหนึ่งสองดอกสามดอก นี่ โอ้ยคุณดอกหนึ่งพยางไก่มา มันบังกันกับอัน มันบังกันกับอันงาไม้เบิ่งเนี่ย มาทางพุ่นมันเลยบ่เห็น อืม นี่ค่ะ นี่ งามให้งามหืน นี่ค่ะ ฮะ เฮ้ย ฟินจนบินพี่น้องเอ้ย โอ้ยขอโทษเด้อค่ะ หัวหักคอล่อเลยเจ้าฟาราเด้อพี่บุญมีเอ้ย มันดึงออกยาก นี่ค่ะ เก็บให้หมดจ้า เก็บพวกเหมือดมันสิเนา <laughs> อ่า ไงพี่น้องค่ะ ถ้ามันเอาตามามันล้นตาแล้วนี่ เก็บข้าวเดียวสิเต็มถุงแล้วเบิ่งเลย อะไรนี่โอ้โหจุดกี้กินแล้วหมุนแล้วให้เรากินอยู่นี่ซะ
เข้าไป มาดอกนี้
ยาย
มันบาน มันก็สิแซ่บอยู่หั่นล่ะ
อู้แต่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 เซ
แต่ว่านั่งนั่งเบียดอันหมวกข้างใต้นี่
มา ดูสิ ดึงขึ้นมาดูนะ
บ่ได้เฒ่านี่พอด้
โอ
ี
พี่น้องงามเลยค่ะ
ขาว่ามันอิหยังขาหักอะ
พอดีอาภาว่า ดอกนึง โอ้เห็ดเพียกกำลังขึ้น เห็ดเพียกขึ้นแล้วเห็ดเพียก อากาศเย็นเห็ดเพียกขึ้นแล้ว ตุมุติมีอาภาวะ ใช่ละ เดี๋ยวมาทางนี้บ้างกัน กินก็บ่กินบันไดได้ฮะพักกันบ้า ป้าเก็บ ก็จังสิผู้ใดสิบ่บ้าเนาะพี่น้องขามือลู่มิลี่อยู่ ไม่บ้าก็ ผิดมนุษย์มานานแล้ว นี่ ตุมูติมี สบายสบาย เก็บแบบใจเย็นๆเลยพอตากฝนแต่ฮ้อนฮ้อน เอ้ย เพียเพีย ข่อยบ่บ้ามาเก็บข่อยก็เป็นบ้าท่านแล้ว เพราะว่า เห็ดมันเยอะ เนาะพี่น้องค่ะ แล้วป่านี่ก็ป่า ตัวเองเก็บมาสิบสองปีแล้วจ้า ไม่กล้าที่จะหยุดค่ะ นี่พี่น้องค่ะ เห็นดอกเห็ดแล้วก็ฟินแล้วค่ะ ผู้ใดสิไป อยากหยุดอยากย่อนเนาะ พูดนะ เฮ้ยขันแขวพี่น้องค่ะ เนี่ย โอ้ย ขาเจ้าคือยาวแท้ ขาทั้งยาวทั้งเลิกแท้ เนี่ย ฟินฟินวินวินเลยจ้ะ ดอกนึง เอา โอ้ย เที่ยวหลุดอยู่ได้ดอกนี่ปัด ยังดอกนั่น ดีนะแม่นนิ้วสั่นกะ ยังได้หมดอยู่ คือโบราณท่านว่าไว้ ใครมือยาวก็สาวได้สาวเอา นี่ค่ะ มันนี่สีย่างกินแซ่บๆเด้อพี่น้อง สีย่างแซ่บๆเลยมื้อนี้มีแต่ดอกงามๆ เต็มถุงแล้ว มาหลายคน ก็ม่วนไปอีกแบบแต่ว่า สับสน มาหน่อยคนก็คอยไปคอยมาเนาะพี่น้อง มันก็เลยได้เก็บดี อีกแถวเดียวก็กลับแล้ว อีกแถวเดียวก็กลับแล้วสนุก หมดแล้ว เอาอีกแถวเดียวมันก็เหมือดป้าแล้วก็ย่างกลับทนตัวแม่
เอาอันป้าที่ว่าออกมาว่านเลยบาง
ป้าไหนอ๋อตรงนั้นน่ะเหรอ มันติดลมเพิ่นว่า อุ้ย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 ข่อยเหยียบ อันเฮ็ด ที่แม่นางเฮ็ด มาเก็บเห็ดก็เห็ดตัว เบิ่งแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ เจ็บข่อยเหยียบเบิ่งแน่ เบิ่งแน่ค่ะเบิ่งแน่ เบิ่งแน่ อืม อืม แฟมไม่เรียนอีกแล้วถุงเห็ดข่อยเสียอยู่ไสบุบัดเนี่ย โอ้ย ฮะ อันไปเห็นสองดอกหนึ่งแต่ว่าดอกใหญ่ๆเอาแต่ จัดฉากจักบาทกันสิถ่ายรูปงามๆมันกลุ่มเดียวเนาะพี่น้องค่ะ กลุ่มเดียวจ้ะ จะได้รูปมัน ไปค่ะพี่น้องค่ะถอนเลยจ้ะไปบ่คันถอนไม่ค่อยจากถ่ายรูปใส่กันซื่อๆ โอ้ยขาขา ขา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 เอา ขาขา อึบ เนี่ย
นี่อยู่กับตาหน้าแห่งหนักนี่
เอามา ผุ่นดอกนึงอยู่ตั้งหลังข้างตาตัวผุ่น
เออเดี๋ยวอย่าเข้า มันทันเฮ็ดบางเทื่อมันก็มองจากอีกมุมหนึงบ่เห็นเด้
เอาปาดใส่ตานะ
บ่พ่อเรา
ไม่ใช่ สล้นมือน่ะนะฉันไม่มี
เออเดี๋ยวถือไปให้
นั่นดอกนึงอยู่ข้างหลังตัน
นี่เห็น
โอ้ยขอขาดซ้ำ สองดอก
อืม
นะ อาพาตาเลยของ
ไก่เป็นพ่อนี่ว่าพ่อไก่บอกว่า
โยนค้อนกายบักม่วง อาพาว่า ฮะ
เดี๋ยวคุณว่ากันไหน
เอากะสิย่างกลับมาเนาะมากะสิไปลดตัว มืออื่นจังไปเถอะ มืออื่นจังไปเถอะ หนัก ค่อยหนักพี่น้อง มื้อนี้ยายตาเก็บเห็ดบ่หมดเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากมาก็มาเด้อ ยายตาเก็บไม้โม่ยายตาหน้า โอ้ยอีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย เห็ดหลายหลายโพดโพบักโมบักแตง <laughs> มาลงขวางลงขวางอยู่ที่บ้านนี่ อาพามีแผนชั่วไล่ว่าสิเอาเห็ดเมาไปผัดให้ผัวกินน้ำบ่ดอกพี่น้อง อืมอืม ว่าสิบ่เอายังมามีต่อแต่แอะลัดหนาอยู่แหงยางแหงหลาย วางไหนก็ว่าหัน
เฮ็ดไผเฮ็ดมัน
<laughs> เห็ดไผเห็ดมันตาไผตามันแมันวะ
บ่เฮ็ดไผเฮ็ดมันมันก็เลยแนมบ่เห็นไง
โอ้เห็ดไผเห็ดมันเลยแนมบ่เห็นมันเนาะ
เออ
อาภาจ๋าฉันว่าไม่ใช่ดอกเดียวนะจ๊ะ
ก็นั่นล่ะมันมีดอกนึง
ฉันคิดว่ามีสองหลอกนะ
แต่ยังว่าเฮ็ดไผเฮ็ดมัน
<laughs>
อุ้ยยาขาเป็นไง ก็แล้วแต่ไผสิมาเห็นเนาะเฮ็ดเจ้าของมันต้องหาเจ้าของตัว
โอ้ตายขอโทษค่ะ มึงเนี่ยค่ะ
กะนางว่าแม่นเจ้าของมันเนาะ มันก็
ยายตาเลยเห็นเป็นบ่
เออมันต้องหาเจ้าของมัน
ตู้หุ้ยอาภาดอกนี่ไหม
ฮะ
ดอกนี่ไหม
เออก็นั่นล่ะแต่ยังว่ามันต้องหาเจ้าของ
คอมตัวเอาดอกขายไงบ่แม่นตินี่
ไหน
นี่
อ๋อบ่ฮู้คือกัน
โอ้ขานี่บ่เป็นตาได้แล้วล่ะขาดอกมันหั่น
แต่ขานี่น่าสิได้อยู่
เออขานี่น่าจะได้ แต่ว่าขานี่
นี่ก็คือเฮ็ดเจ้ามันต้องหาเจ้า
โอ้ยเต็มถุงแล้วพี่น้องค่ะเต็มถุงแล้ว สิบ่เอาก็เสียดายย่างก็สิออกไปหารถแล้วก็ยังมาพ้ออยู่ สะออนเฮ็ดหลาย นี่ดอกนึง โอ้ย เห็ดไผเห็ดมันคืออาภาไว้หลีละ โอ้ นางยางมาแล้วนางก็บ่เห็น ก็แสดงว่ามันเป็นเห็ดข่อยนางว่ะ ข่อยเลยเห็น โอ้ยพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เฮ้ยฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วฝนตกแล้วยายตาสิกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวจะไม่สบาย เดี๋ยวสิบ่ได้มาเก็บเห็ด เดี๋ยวสิบ่สบายคือปีที่แล้วเนาะพี่น้องค่ะ สิไอกระดกกระแดกมาอีกละ อาภาจักว่ายังดอกโอ้ย บ่ได้ยินหยังดอกมึงเอ้ย ฝนตก สะอ่อนพี่น้องค่ะ โอ้ยพี่น้องค่ะ เนี่ย แหงยางแหงพ่อจ้า ยิ่งเดินก็ยิ่งเจอ ตุมุติมิจ้ะพี่น้องจ๋าเจอกับยายตา พา ตีลังกาอีกแล้วจ้า นี่ กลุ่มเดียวอุ้ย มาทางนี้กัน ให้มึงเจ้าเบิ้งอุ้มนี่กัน นี่ค่ะ นี่ นี่จ้ะ อ่ะพาข่อยอยู่ทางใดบุ เบิ่งดอกเห็ดพี่น้องเอ้ย พี่น้องค่ะสิพาออกเมื่อแล้วค่ะ เอ้ย <laughs> สิพาออกเมียแล้วค่ะมาทางมาเจอด้าน อ่าพา เจ้ายางมานี่มื้อเช้านี่ เจ้าว่ามาฮอดนี่ มึงแน่พี่น้องค่ะมึงแน่มึงแน่ เห็ดข่อยคืออาพาวานล่ะ <laughs> อุ้ยอันนี้มามีอย่างมาเห็ดหัวแล้วแล้ว เห็ดข่อยคืออาพาวานล่ะอุ้ย ดีๆอยู่ค่ะขาไก่แกนๆอยู่ โอ้ย เนาะ มันมันมันเว้นมือไม่ได้บึงเลย มันเว้นมือไม่ได้เลยป่า นี่ ป้าพี่น้องค่ะ พาออกเมียแล้วค่ะ ยิ่งเก็บยิ่งเยอะ เนี่ยเต็มถุงแล้ว พี่น้องค่ะพากลับแล้วค่ะ ฝนตกถึง ไม่ไหวแล้วหนักค่ะหนัก เจอกันคลิปหน้านะคะยายตาสิพากลับบ้าน พี่น้องค่ะ ห้าสิบกิโลจ้า บายบายจุ๊บจุ๊บอ่ะ